ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้าหญิงคิตตี้นะคะ สร้างพลังบวกนะคะ ก็ขอบคุณคนที่กดติดตามแล้วก็ ฝากคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ก็จะได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ กับช่องติดตามนะคะ ก็จะเป็นช่อง YouTube นะคะ Princess Kitty Positive นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ เรื่องราวดีๆ หรือว่ามาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะ มาพูดถึงเรื่องคุณอยากเป็นใครให้ไปอยู่กับคนเหล่านั้น แล้วเราค่ะจะเห็นอนาคตของตัวเราเองนะคะว่าเราอยากเป็นใครมากที่สุดนะคะ ก็จะมาพบกับคน 7 กลุ่มนะคะ มีคน 7 กลุ่มที่ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นเพียงเบื้องต้นหรือว่าตัวอย่างนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ ก็คนกลุ่มที่1นะคะ ถ้าเราใช้เวลากับ 5 คนนะคะ ที่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ส่วนคนที่2นะคะ ถ้าเราใช้เวลา 5 คนนะคะ ที่ฉลาด เราก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่ฉลาดไปกับเขาด้วยนะคะ ส่วนคนที่3นะคะ ถ้าเราใช้เวลาค่ะกับ 5 คนนะคะ ที่มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ เราก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่มีอิสรภาพทางการเงิน หรือว่าร่ำรวยมหาเศรษฐี หรือว่ามีเงินมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่4นะคะ ถ้าเราใช้เวลากับ 5 คนนะคะ ที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีอะค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่มองโลกในแง่ดีไปกับเขาด้วย หรือว่า thinking positive การคิดบวกนั่นเองนะคะ ส่วนที่5นะคะ ถ้าเราใช้เวลากับ 5 คนนะคะ ที่อยู่กับคนใจกว้าง เราก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่ใจกว้างไปกับเขานะคะ คนใจกว้างในที่นี้ก็คือ การมีน้ำใจ การมีเมตตา การมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนกลุ่มนั้นไปโดยปริยายเลยนะคะ ส่วนคนกลุ่มที่6นะคะ ถ้าเราใช้เวลากับ 5 คนนะคะ ที่อยู่กับคนเก่งอะค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่เก่งไปกับเขาด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีการซึมซับหรือว่าการเรียนรู้อะค่ะ เทคนิคของเขานะคะ ก็ ส่วนข้อที่7นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณ ใช้เวลากับคนขี้เกียจอะค่ะ 5 คนนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่6อะค่ะ ที่ขี้เกียจไปกับเขาด้วยอะค่ะ จะไม่ทำอะไรเลย จะไม่อ่านหนังสือ จะขี้เกียจไม่ทำงานนอนอย่างเดียว ไม่มีความคิด ไม่มีการวางแผน ไม่มีการดำเนินการชีวิต ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีการตั้งเป้าหมายหรือว่าวางแผนในการทำงานอะไรเลยอะค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนี้ ใครนะคะ อยากประสบผลสำเร็จ ใครที่อยากเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราค่ะก็ควรไปอยู่กับคนกลุ่มนั้นนะคะ แล้วมันจะทำให้เราเรียนรู้หรือว่าพัฒนา แล้วก็จะทำตามเขาหรือว่าจะมีความคิดไอเดียค่ะ แล้วก็เราอะค่ะจะเก่งไปกับเขาด้วยนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ลองดูนะคะ แล้วเราอะค่ะก็จะเก่งกับเขานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ปุ๊กวินพรพิมลนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย